ฟุตบอลคาร์ลิงคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมเจ้าบ้านพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกัน เริ่มเกมมาเวสต์แฮมมีโอกาสก่อนครับจากจังหวะยิงของมาร์คโดเมลครับแล้วก็บอลผ่านมือนายทวารของเบอร์มิงแฮมเข้าไปช่วยให้ทางด้านเวสต์แฮมขุนค้อนขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ปัดได้ก็จริงแต่ว่าความแรงของลูกยิงมาร์คโดเมลนั้นก็สุดปัญญาที่จะปัดออกมาได้ครับช่วยให้เวสต์แฮมขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังผ่านไปสิบสองนาทีหลังจากนั้นทางด้านเบนฟอสเตอร์ก็ต้องออกแรงเซฟอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าจบครึ่งแรกสกอร์ยังอยู่ที่เวสต์แฮมยังหนึ่งต่อศูนย์ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบห้าครับทีมเยือนเบอร์มิงแฮมมาตีเสมอได้สำเร็จครับจากลูกโหม่งของเลียมริชเวล หนึ่งต่อหนึ่งหลังผ่านไปห้าสิบห้าทีครับ หลังจากนั้นสถานการณ์ของเจ้าถิ่นเวสต์แฮมครับแย่ลงไปเมื่อทางด้านของวิกเตอร์โอบิน่าครับไปทำฟาวล์ใส่เซบาสเตียนลาซันผู้ตัดสินชักใบแดงไล่โอบิน่าออกจากสนามทันทีครับเวสต์แฮมเหลือสิบคนสกอร์เท่ากันที่หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ว่าสิบคนของเวสต์แฮมยังไม่ยอมแพ้ครับมาได้ประตูชัยครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดจากกองหน้าตัวเก่งอย่างคาร์ตันโคครับแปรจังหวะลูกนี้แต่ว่าเบนฟอสเตอร์นั้นกะจังหวะผิดพลาดครับบอลทะลักเข้าไปช่วยให้เวสต์แฮมนั้นเปิดบ้านเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยนัดที่สองของศึกคาร์ลิงคัพรอบรองชนะเลิศจะไปแข่งกันที่เซนต์แอนดรูส์บ้านของเบอร์มิงแฮมบ้างครับในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ครับ